ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับ GTA Studio อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะไปทำภารกิจ แข่งรถกันนะครับ ภารกิจนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่ายากพอสมควรนะครับ จากที่ได้เคยเล่นในคอมมาแล้วนะฮะ เราจะมาลองเล่นในโทรศัพท์ว่าจะยากกว่าในคอมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นะครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับได้ตัดต่อนะครับ ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็มาเริ่มภารกิจกันเลย The Driver คือคลิปนี้ก็เปิดเสียงค่อยนะครับ ไม่รู้ว่าค่อยหรือเปล่า เพราะถ่ายอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ในคอมผมเล่นผ่านรวดเดียวเลยครับ ในโทรศัพท์เราจะเล่นกี่รอบครับถึงจะผ่าน ดูเลยนะครับ ตอนนี้นะก็เปิดเพลงไปก่อนนะครับ ไม่มีเวลามาเปลี่ยนเพลงนะครับ ก็เปิดไปอย่างนี้แหละ นะครับ อย่าเข้าไปใกล้มันครับ เวลามันเลี้ยวแล้วมันจะชอบชนเราครับ ก็ห่างๆมันนิดนึงนะครับ มีตำรวจนะฮะ ขับยากจังเลยวะ ผม โอ้โห รถตำรวจนะครับแม่ง โอ้ ขี่มาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงคนพูดนิดนึงนะครับ ก็ มีห้องเป็นของตัวเองอยู่นะครับ แต่ห้องนี้โล่งเลย ห้องไม่มีกำแพงนั่นเองครับ โอ้ ก็อันนี้ผมก็จะมีอะไรมาบอกนะครับ ก็ไม่มีใคร ฝากถามนะครับ ไม่มีคนถามมานะครับ ก็ จะมาบอกได้ตัวเองนะครับ ว่าผมเนี่ย เป็นชาวราชบุรี ชาวโพธารามอำเภอโพธาราม ตำบลบ้านค้องนะครับ ตอนนี้อยู่หรือเรียนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บึงกาฬนะครับ ก็เลยคิดว่าจบม.3 ว่าจะไปเรียนราชบุรีนะครับ ว้ายย่า เกือบชน คลิปนี้ว่าจะเอาสัก2ภารกิจครับ ภารกิจนี้จบแล้วก็ภารกิจต่อไปเลย ภารกิจต่อไปนะผมอาจจะตัดต่อนิดนึงนะครับ เพราะว่าภารกิจนั้นมันนานครับ ครั้งเดียวผ่านนะครับ เหมือนในคอมเป๊ะเลย มานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ม.1 นะ ภารกิจต่อมาครับ ปล้นธนาคารครับ นะครับ ตอนนี้ข้ามสะพานมานะครับ ก็ ใกล้จะถึงแล้วล่ะนะครับ จุดทำภารกิจนะครับ ภารกิจนี้นะครับ ได้เงินก็จะอยู่ที่ 50,000 นะครับ โอ้โห แม่ง จอห์นฮีวอสัน โอ้ย ไม่ใช่ จอห์นสันวอฮี อ๋อ แต่ทำไมชุดสีเขียววะ นะครับ ปล้นกันเลย
Hold down the fort. Wilco, roger that. Mike, the vault's upstairs.
นะครับ ก็ไป เมื่อกี้ลดเสียงว่าจะให้ฟังคนมันพูดสักหน่อย คนมันไม่ได้อยู่แถวนี้หรอวะ โอ้โห โห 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 นี่ครับ แล้วก็ไปให้ดูครับ ก็กดออกแม่งเลยนะครับ ไม่ต้องไปดูครับ อ๋อ นี่หัวใจครับ นี่ครับ โอ้โห โห โห อ้าว อ๋อ ต้องไปเอา เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่ มันจะต้องไปเอาไอ้คนนั่นก่อนครับ ไอ้อะไรอะ ฮะ อ๋อ เดี๋ยวจัดลูกซองสักหน่อย ปุ้ม นี่ครับ มาถึงตู้เซฟหรือเปล่าไม่รู้นะ
Take hours to crack, or 5 minutes if you could find a manager.
โอ้ยข้ามข้ามเถิด ไปคราวนี้เราก็จะไปเอาไอ้เจ้าของธนาคารหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เห็นแต่งชุดแม่ง ในคอมครับก็ แบบนี้แหละครับในคอมผมเอาเกียร์ลิงครับเสกสูตร กูพูดอะไรวะเนี่ย ก็ทำก็ คลิปแรกครับ ก็ กากๆนิดนึง มายังวะ พอตามมา
I said nobody move!
มาขึ้นลิฟต์กับกู ถ้ากูเล็งปืนเป็นยังไงวะ โอ้ยไม่ต้องไปเล็ง
Not a time lock. Might as well give up now. Hell, I can bypass the time lock. We just need your key code and we're good. Stay here. You try anything and you're dead. I'm gonna check on Phil. I'll be right back.
โอ้ถือลูกซองครับแม่ง ไม่งั้นมึงตายแม่งถือโอ้ยไม่เอา แม่งถือปืนอื่นเถอะ โดดแม่งเลย หลังจากนั้นครับมายืนรอจุดนี้ครับ โอ้โทรศัพท์กด งั้นมึงไปปล้นธนาคารเหรอ มึงไม่รู้หรอกว่ากูปล้นยังไง <laughs> กูมั่วเอาอะ จริงๆอ่านไม่ออกสักคำเลยครับก็อ่านออกบางคำครับแต่อ่านเป็นประโยคไม่ได้ มาแล้วครับแม่งที่สุดของความแหลกครับ ใกล้ๆประตูครับ โอ้โหแหลกมากๆยิง ยิง กูก็แหลกไปด้วยยิง แหลกตามเกมครับ go go ไป กูปาเรียบร้อยแล้วกูมาก่อนมึงอีก โอ้จุดนี้แหละครับยากครับในโทรศัพท์บอกตรง ว้ายสวยลิ้วตายแล้วภารกิจ เฮ้ยตรงนี้ครับแนะนำให้ฆ่าคอมมานโดให้หมดก่อนนะครับ ไป มา ขึ้นดีถ้าแม่งไม่เบ้วเหมือนรอบนั้นครับรอบนั้นแม่ง เอาซะไอหนึ่งตาย โอ้โหไอพวกนี้ก็ชอบยิงล้อว่ะ โอ้โหดิฟ ก็ทำคลิปมา5 นาทีแล้วล่ะ นะครับ ก็ว่าจะจบคลิปแล้วล่ะครับไม่มีอะไรทำจริงๆนะ โอ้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 ยังจำกูได้อีกเหรอวะ แล้วก็ช่างเหอะขี่รถแบบนี้ละไป อ๋อต้องเอารถเข้าไป 50,000โอ้โห ก็ยังไงครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับท้ายคลิปปิดด้วยบ้านหลังนี้ Goodbye.